ทั้ง สิบแปด โรงเรียนก็กำลังทยอยเข้ามา ต่อไปนะครับเป็นขบวนที่ สิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านก้านเหลืองครับ บ้านก้านเหลืองนะครับนำโดยท่านผู้บริการณภัทรวงศ์วชิระนุกูลผู้บริการโรงเรียนบ้านก้านเหลืองครับ
ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงยุวดีทองพันช่าง ผู้ถือธงโรงเรียนค่ะ นายสหรัฐชำนาญ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีคุณธรรม เป็นผู้นำทางการกีฬา สีประจำโรงเรียน สีฟ้าเหลืองค่ะ
บ้านพลคายังไม่มาบ้านก้านเหลืองโอ้โหนำโดยท่านคณะคุณครูนะครับนึกเข้าใจว่าเป็นนักเรียนนะครับเนี่ย ยอดเยี่ยมมากโอ้โหมีในธีมของนักฟุตบอลด้วยนะครับ
ค่ะและนี่คือขบวนที่นำเอาความสดใสและจินตนาการมาเติมเต็มสนามกีฬากลางของเราให้มีสีสันนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านก้านเหลืองด้วยค่ะ
บ้านก้านเหลืองก็เสื้อสีเหลืองนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมีการรณรงค์ของโครงการ To be Number One ด้วย มาแล้วนะครับโรงเรียนบ้านโพนขาวินิตวิทยาคารขบวนที่ สิบสาม ครับ บ้านโพนขาของเราก็นำโดยท่านผู้บริการสมบัติชารีวันผู้บริการโรงเรียนบ้านโพนขาแล้วก็คุณครูโรงเรียนบ้านโพนขาปรบมือหน่อยโอ้โห ยอดเยี่ยมมาก
ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงสายแก้วอินจันทร์ผู้ถือธงโรงเรียนค่ะเด็กชายปวริศสายขมูลคำขวัญของโรงเรียนศึกษาดีมีวินัยใฝ่หาวิชาพัฒนาสังคม สีประจำโรงเรียนสีม่วงขาวค่ะและนี่คือพลังที่พร้อมสั่นสะเทือนสนามในวันนี้เลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับทั้งสี่ตำบลนะครับตำบลซำตำบลบะเขียบตอนนี้เราอยู่ในขบวนของ ตำบลพลคาซึ่งขบวนที่กำลังจะผ่านประรำพิธีไปก็คือโรงเรียนบ้านพลคาวินิตวิทยาคาร ตอนนี้รู้สึกว่าสนามของเราจะเริ่มเต็มแล้ว เรามาต้อนรับขบวนที่ สิบสี่ นะครับจากโรงเรียนบ้านกุดโงงสิริราชบำรุงครับ
นำทัพโดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโง้งศิริราชบำรุงค่ะ ท่านพิทักษ์พันจันทร์ดรัมเมเยอร์โรงเรียนเด็กหญิงพาทินธิดาขันคำยาเด็กหญิงสุภามณีเทพภูวงศ์เด็กหญิงอภิวรรณเข็มมาหอมค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กชายธีรวิทย์งามปัญญาผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะเด็กหญิงวันเมษาชาติมนตรีเด็กชายณัฐพลพุทธชนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านกุดโงงครับ นักกีฬาเรายังไม่หมดนะครับยาวมากโรงเรียนบ้านกุดโงงซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีความ ยิ่งใหญ่ในส่วนของพื้นที่และก็จำนวนนักเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้วงดุริยางค์จากโรงเรียนสตรีสะเกษก็บรรเลงนะครับให้ทุกขบวนเดินเข้ามาในสนามอย่างเข้มแข็งเช่นเดียวกันนะครับ ยาวมากนะครับโรงเรียนบ้านกุดโง้งขนมาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านกุดโง้งนะคะคำขวัญของโรงเรียนบอกไว้ว่าศึกษาเยี่ยมเปี่ยมสามัคคีมีวินัยใฝ่คุณธรรมค่ะ
ขอมือบ้านกุดโง้งหน่อยครับโบกมือหน่อยครับให้กล้องด้วยโอ้โหเข้าใจว่าด้านหลังเนี่ยครับเป็นนักเรียนม.ต้นนะครับ และเรามาต้อนรับขบวนที่สิบห้านะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านบกครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบกค่ะนางสาวธนัญญาพรสารพลเรืองกุลผู้ถือป้ายเด็กหญิงสุพรรษานามวงศ์ผู้ถือธงสีประจำโรงเรียนเด็กชายพิชิตชัยสนธยาคำขวัญของโรงเรียนค่ะเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำเทคโนโลยีสีประจำโรงเรียนฟ้าชมพูค่ะ
ยอดเยี่ยมมากนะครับโรงเรียนบ้านบกโรงเรียนขนาดเล็กแต่ว่าเปี่ยมด้วยคุณภาพนะครับและตามด้วยขบวนจากตำบลหนองครกขบวนที่สิบเจ็ดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านหนองสวงครับ นำโดยท่านผู้บริการกนกรเบียดนอกผู้บริการโรงเรียนบ้านหนองสวงและก็คณะครูจากโรงเรียนบ้านหนองสวงครับ
สำหรับโรงเรียนบ้านหนองสวงนะคะความเด็ดเดี่ยวและพลังใจ วันนี้ค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงสุพิชยาแก้วตาดรัมเมเยอร์โรงเรียนค่ะเด็กหญิงเบญญาภานามวงศาเด็กหญิงอภิสราดวงตาผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายภูมิรพีทุมทองคำขวัญของโรงเรียนค่ะเรียนดีมีคุณธรรมนำความสุขสีประจำโรงเรียนสีชมพูขาวค่ะ
ยอดเยี่ยมนะครับโรงเรียนบ้านหนองสวงของเรา เดินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เหนื่อยเลยนะครับถึงแม้วันนี้จะแดดแรงมากๆนะครับ และตามด้วยขบวนต่อไปครับขบวนที่สิบเจ็ดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนจากโรงเรียนบ้านหนองสาดโนนเจริญ
ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะนางสาวตรีทิพย์ทิพาปอทองผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงวรชานันท์บรรลือทรัพย์ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายพานุวัฒน์รจนัยคำขวัญของโรงเรียนค่ะเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมสีประจำโรงเรียนสีฟ้าขาวค่ะ
โบกมือหนะครับบ้านหนองสาดครับโบกมือหน่อยโอ้โห ยอดเยี่ยม และตามด้วยนะครับขบวนต่อไปครับขบวนที่สิบแปดจากโรงเรียนบ้านหนองโพครับซึ่ง ในการควบคุมของท่านบริการสุภาพรวิวัฒน์สินโภคีรักษาการในตำแหน่งผู้บริการโรงเรียนบ้านหนองโพครับ ตอนนี้นับจำนวนนักนักกีฬาได้ประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับยอดเยี่ยมมาก นักเรียนหนึ่งคนแข่งไปเจ็ดรายการ และตามด้วยขบวนที่สิบเก้าครับจากโรงเรียนบ้านดอนกลางครับ
โรงเรียนบ้านดอนกลางนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะนางแววมยุรีวิเศษสังดรัมเมเยอร์โรงเรียนเด็กชายธนพัฒน์ร่มโพค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงอันดาบุรกรผู้ถือธงโรงเรียนเด็กหญิงทันชนกประยูรวงศ์ค่ะคำขวัญของโรงเรียนสามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้สีประจำโรงเรียนสีแสดแดงค่ะ
และมาต่อด้วยนะครับยังไม่สุดท้ายนะครับขบวนที่ ยี่สิบ จากโรงเรียนบ้านหนองครกครับ บ้านหนองครกของเรานะครับนำโดยท่านผู้บริการอัครพงศ์ศิรวงศ์สกุลนะครับคณะคุณครูและก็นักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองครกครับขอเสียงบ้านหนองครกหน่อยครับ โอ้โหดังมาก
ผู้ถือป้ายโรงเรียนนางสาวสุภลักษณ์กิ่งโพผู้ถือธงโรงเรียนนายวิวัฒน์ระยะศรีค่ะสำหรับคำขวัญของโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นมุ่งเน้นคุณธรรมเลิศล้ำสามัคคีหลีกหนีอบายมุขค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองครกนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอมือบ้านหนองครกหน่อยครับบอกมือหน่อยใส่กล้องหน่อยโอ้โห ยอดเยี่ยมมากนักกีฬาเนี่ยกว่าครึ่งสนามที่ไม่ได้มา <laughs> ยอดเยี่ยมมากนะครับขอบคุณไปยังคุณครูโรงเรียนบ้านหนองครกและก็ท่านผู้บริหารและก็นักเรียนครับและขบวนสุดท้ายที่กำลังเข้าสู่สนามก็คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษครับ
สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษสถาบันที่บ่มเพาะเยาวชนภายใต้ร่มพระบารมีนำความมุ่งมั่นและระเบียบวินัยที่เข้มแข็งมาประกาศสักดาในสนามเมืองสวนสมเด็จเกมในวันนี้ค่ะ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนางชินานาถดวงละวาผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงนุชธิดามณีรัตน์ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายวีรยุทธ์เติมต้นคำขวัญของโรงเรียนค่ะรักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริสีประจำโรงเรียนสีฟ้าทองค่ะ
และก็ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งครับ และก็ทุกโรงเรียนทั้ง สิบแปด โรงเรียนก็กำลังทยอยเข้าบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษด้วยความเรียบร้อย ซึ่งในการนำ นักกีฬาเข้าสู่สนามก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจาก วงดุริยางค์จากโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษและก็โรงเรียนสตรีศรีสะเกษขอบพระคุณทั้งสองโรงเรียนนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ท่านนักกีฬามาตั้งแถวเรียบร้อยแล้ว